รางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิงครั้งที่ สามสิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สร้างประวัติศาสตร์บทใหม่ อีกหนึ่งตำนานของเวทีรางวัลเกียรติยศแห่งวงการภาพยนตร์ไทยที่ได้มอบ เพื่อเป็นเครื่องหมายการันตีผลงานภาพยนตร์อันทรงคุณค่ามาอย่างยาวนานกับงานประกาศรางวัลภาพยนตร์ไทยชมรมวิจารณ์บันเทิงครั้งที่ สามสิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้รับการยอมรับของคนในวงการหนังไทยว่ามีมาตรฐานเป็นที่ประจักษ์ โปร่งใสและทรงคุณค่า โดยในปีนี้ได้รวบรวมผลงานหนังไทยตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีแรกที่ปรับเกณฑ์การเข้าฉายและพิจารณาแบบใหม่ โดยมอบ สิบเก้า รางวัลคุณภาพเพื่อเป็นบทพิสูจน์การทำงานและกำลังใจให้กับคนทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง รางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิงครั้งที่ สามสิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สร้างประวัติศาสตร์บทใหม่ ได้ฤกษ์ประกาศผลรางวัลอย่างเป็นทางการ เมื่อวันพุธที่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาณหอศิลป์แห่งชาติ National Art Gallery กระทรวงวัฒนธรรม โดยได้รับเกียรติจากคุณสุดาวรรณหวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม และคุณยุติกาอิสรางกูลณอยุธยารองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม มามอบรางวัลในพิธีพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติศิลปินคนบันเทิงและสื่อมวลชนมาร่วมเป็นสักขีพยานและร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง สนานจิตบางสะพานหรือเสือเตี้ย ประธานชมรมวิจารณ์บันเทิงกล่าวว่า ตลอดระยะเวลาที่ชมรมวิจารณ์บันเทิงได้ก่อตั้งมา สามสิบหก ปี ก้าวผ่านยุคอนาล็อกมาเป็นยุคดิจิตัลอย่างสิ้นเชิง จึงมีปรับให้สอดรับกับกระแสของอุตสาหกรรมภาพยนตร์มาทุกยุค ด้วยเหตุนี้การประกาศผลรางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิง ครั้งที่ สามสิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงเป็นอีกก้าวสำคัญที่ได้มีการปรับเกณฑ์การพิจารณา โดยเป็นปีแรกที่ปรับจากเดิมจะพิจารณาจากหนังไทยทุกเรื่องที่เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ เกิน เจ็ด วันเปลี่ยนเป็นการเปิดเสรีให้หนังไทยในแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งมีสิทธิ์เข้าร่วมได้รับการพิจารณาจากคณะกรรมการของชมรมวิจารณ์บันเทิง ในหมวดหมู่รางวัลเดียวกันได้อย่างเปิดกว้างไม่แบ่งแยกและกีดกันเพื่อยืนยันแนวคิดและเจตนารมณ์ของชมรม ว่ายอมรับการเปลี่ยนแปลงของโลกรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงของโลกภาพยนตร์ในระดับนานาชาติ รางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิงครั้งที่ สามสิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สร้างประวัติศาสตร์บทใหม่ นอกจากนี้เกณฑ์ตัดสินปีนี้เป็นปีแรกที่ใช้ Google Form ให้กรรมการใส่ชื่อเสนอจากเดิมที่คณะกรรมการจะต้องเข้าร่วมประชุมและยกมือโหวตผลการตัดสินปีนี้จึงมีความยุติธรรมเพราะได้เสียงคณะกรรมการที่มากกว่า เข้าถึงเป็นเอกฉันท์กว่าในการชี้ขาดและมีความโปร่งใสตรวจสอบได้ จึงทำให้ผลรางวัลปีนี้มีความน่าสนใจและคาดเดาไม่ได้ บางสาขาที่คิดว่าหนังเป็นตัวเต็งได้รางวัล กลับหลุดโผไม่ได้เข้าชิง ในฐานะประธานชมรมวิจารณ์บันเทิง ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าชิงและผู้ชนะรางวัลทุกท่าน เพราะปีนี้นับว่ามีแต่ผลงานคุณภาพที่เข้ามาแข่งมากกว่าปกติการแข่งขันปีนี้จึงสูงมากการที่ได้คัดเลือกเข้าชิงก็ถือว่าคุณเก่งมากแล้ว สมควรปรบมือแก่ผู้ที่ชิงและผู้ชนะรางวัลเป็นอย่างยิ่ง รับชมการถ่ายทอดสดย้อนหลังงานประกาศรางวัลภาพยนตร์ไทยชมรมวิจารณ์บันเทิงครั้งที่ สามสิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ที่ Facebook Fanpage ชมรมวิจารณ์บันเทิง